สวัสดีครับปังกรอบครับ วันนี้ผมจะพาชม Honda Jazz GK หนึ่งจุด ห้า เอส สองพันสิบเจ็ด นะครับผม มันคุ้มค่าอย่างไร มันมีดีตรงไหน คลิปนี้ผมจะพาชมทั้งหมดครับผม Let's go เรามาเริ่มจากด้านหน้ากันดีกว่าครับผม ด้านหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผม กระจังหน้าสีดำเงาครับผม ตัดด้วยลายโครเมียมครับ ส่วนโลโก้ Honda เป็นโครเมียมครับผม เพิ่มความหรูหราครับผม กระจังหน้าด้านล่างครับผม เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับผม พื้นที่ไฟตัดหมอกครับ นี่สามารถใส่เพิ่มได้เลยนะ เป็นสีดำด้านลายรังผึ้งครับผม กับคันนี้เลย นี่ครับผม ด้านหน้าสวยๆครับผม ใหม่ๆ ไม่เคยชน ไม่เคยพลิกคว่ำนะครับผม เราไปดูด้านข้างกันดีกว่านะครับผม ไปเลย ด้านข้างครับผมได้เป็นแบบซิ่งแล้วครับผม หกก้านครับผม ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วผม สี่เส้น ไฟเลี้ยวตรงแก้มตัวรถครับผม กระจกครับผม กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะผม สีขาวครับผม อ่า ตัดด้วยลายสีดำด้านล่างครับผม อ่า สวยๆนะครับผม นี่ครับผม ล้อแม็กให้มาครบครับผม อ่า นี่ครับผมภายใน เดี๋ยวผมพาเริ่มจากแผงประตูก่อนเลยดีกว่าครับผม นี่กระจกปรับไฟฟ้านะครับผม ออโต้ตรงคนขับครับผม มีที่ล็อกกระจกให้ครับผม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับผม อ่า ทางซ้ายทางขวาเลย ส่วนภายในตัวรถ พวงมาลัยเป็นแบบหนังยูริเทนนะครับผม อ่า แล้วก็แต่ยังดังอยู่นะ แต่ไม่บีบ เดี๋ยวคนตกใจ โลโก้ Honda ตัวใหญ่ครับผม ลายโครเมียมครับผม ตัดด้วยลายสีเทานะผม พลาสติกสีเทา ไม่ใช่โครเมียมนะทุกคน ที่บางแก้วครับผม นี่ครับผม ไม่แค่แปดหมื่นหกพันเท่านั้นครับผม มายังน้อยอยู่ วิทยุตรงกลางครับผม เปิดได้ครับผม อ่า มีที่รับโทรศัพท์ให้ ไฟฉุกเฉินครับ แอร์เป็นแอร์ปรับหมุนอยู่นะครับ นี่ ส่วนเกียร์เป็นแบบขึ้นลงตามสเต็ปนะครับผม มี power outlet ให้หนึ่งจุดครับ นี่ ไม่ธรรมดานะคันนี้ ผมว่ามันค่อนข้างสวยครับผม เบาะผ้ารอบคันครับผม ทำลายครับผมนะ ทำลาย ไม่ได้เบาะผ้าเฉยๆนะ เป็นเบาะผ้าที่ทำลายนะ นี่ เป็นไงคุณลูกค้า เก๊ะ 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 อ่ะ เก๊ะ ขนาดใหญ่นะเขามีบุ๊กให้ ภายในเป็นคอนโซลสีดำนะครับผมอ่า ฝ้าครบครับผมไม่มีขาดไม่มีรุ่ยแล้วครับผม กระจกมองหลังครับ นี่ มี roll bar ให้ด้วยนะเห็นไหมนี่นี่ roll bar นี่แม่ผมเองครับผม นี่ สวยไหมครับ เราพาไปดูด้านหลังกันครับผม นี่คือมุมมองจากคนทางด้านหลังนะครับผมอ่า มีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งจุดครับผม มีที่วางแก้วขนาดใหญ่ครับผมสองอันนะครับผมอ่า เบาะผ้าครับผม นี่สามารถพับได้ด้วยนี่ ยอดครับ roll bar ครับผม หรือว่าราวตากผ้านั่นเองครับผมอ่า legroom เหลือค่อนข้างเยอะนะครับผมขนาดว่าเป็นรถแบบไซส์เล็กๆนะแต่ว่า คนนั่งด้านหลังสบายมากครับอ่า legroom เหลือแบบ ว่างเลยนี่ขนาดผมปรับเบาะที่แบบ ผม นั่งสำหรับขับเองเลยคันนี้ มีไฟโซนกลางตรงห้องโดยสารให้นะครับผมสีขาวอ่าไม่ใช่สีส้มนะสีขาวนะเฮ้ย ตื่นเต้นอะไรกันอย่างนี้วะเนี่ย นี่ แผงแผงข้างครับผมตรงนี้เป็น ผ้านะตรงนี้ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปทั่วไปทำลายครับผมทำลายสีเทาครับผมไม่ใช่โครเมียมนะ พลาสติกขึ้นรูปครับผมอ่าแต่ว่า มันถึงแม้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปแบบอุ้ยมันจะแตกไหมไม่ครับผม ของพวกนี้ มันค่อนข้างแตกยากครับอ่า ค่อนข้างที่แบบเสื่อมยากพอสมควรครับผม เพราะว่าเขาทำมาดีจริงครับผม Honda เป็นแบรนด์หลักครับ ราคาแข่งโป๊กครับผมคันนี้แต่ว่าเราขายถูก เดี๋ยวเราไปบอกราคาท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับผม let's go ครับผมไฟหลังครับผมไฮโดรเจนครับผม ทำลายเหมือนทำลาย แอล อี ดี นะครับผมตรงนี้อ่า โลโก้ครับผม เป็นโครเมียมครับอ่าที่ปัดน้ำฝนครับผมมันใหญ่ๆครับผมไฟเบรกรุ่นที่สามครับผมตรงกลาง ท่อไทเทเนียมครับผม ดังๆครับผมบรุนบรุนผมบอกเลยว่าโคตรดังผมลองขับแล้วแรงครับผม คันนี้ไว้ใจได้เลยครับผมเสาอากาศขนาดเล็กครับผมไม่ได้ใหญ่ครับอ่าคันนี้ ดุกดิกดุกดิกครับผมดุกดิกดุกดิกดุก เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันอีกทีครับผม Let's go ไป ก่อนพาไปห้องเครื่องผมลืมแล้วครับเดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันครับผม พับเบาะได้ครับ พับเบาะได้ครับ ห้าประตูพับเบาะได้ครับแล้วก็พับเบาะแบบเนียนครับผมเนียน อ่าเนียนเลย นอนได้ครับผมเอาผ้าปูมานอนได้ครับ นี่ ประแจแม่แรงครับผมที่เปลี่ยนล้อครับผมให้มาครับผมล้ออะไรให้มาครับผมคันนี้ ไม่ห่วงครับผมคันนี้ มีไฟในห้องเลยมีไฟในห้องโดยสารด้วยนะตัวนี้สีส้มครับผม นี่ ขาวๆครับผม ไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำกอไม้แน่นอนครับผมหรือจมน้ำรถไม่สามารถว่ายน้ำได้ครับผมเลยไม่เอาไปว่ายน้ำเลยไม่จมครับผมแฮ่อันแน่เดี๋ยวผมพาไปดู ห้องเครื่องกันดีกว่าครับผม ไปเลย ห้องเครื่องครับผม สภาพยังใหม่อยู่เลยครับผม รถวิ่งไม่ถึงแสนโลนะครับผม รถปีสิบเจ็ดครับผมอ่าคันนี้ ห้องเครื่อง นี่เดี๋ยวผมพาดูแบบละเอียดเลยครับผมนี่ เม็ดน็อตยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับผมนี่ Honda Jazz เป็นรถที่กินน้ำมันประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลลิตรนะครับผม แล้วแต่คนขับนะครับอ่า ท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถ ทักลิงก์ หรือ ผมจะขึ้นให้เลย ตามนี้เลย ปึ้ง สามารถ add ไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจผมด้วยนะครับ และรถเราได้รับการยอมรับจาก Good Inspection นะผมที่เข้ามาตรวจรถถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดครับผม Good Inspection คืออะไรบริษัทตรวจรถชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นครับผมที่เข้ามาตรวจรถให้ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่อง บอดี้บ้านนอกบอดี้ด้านใน เม็ดอาร์ตครับผมเขาก็ตรวจหมดน็อตเคยไขไหม เครื่องมีปัญหาหรือเปล่าเขามีกระทั่งที่วัด ไม้นะครับผมว่ากอหรือไม่กอเขาตรวจหมดครับผมว่า บริษัทเราไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำ กอไม้ ย้อมแมว ไม่มีครับผมบริษัทเราได้การยอมรับจาก Good Inspection ถึงห้าดาวเต็มทุกจุดนะครับผมรับประกันได้เลยว่าลูกค้าไม่โดนหลอกอย่างแน่นอนครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจ ขึ้นให้อีกทีหนึ่งครับผมปิ้ง ครับผม สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมอย่าลืม แอดไลน์กันมาเยอะๆนะครับลากันครับ